Healing อ่ะ holistic healing อ่ะ ถ้าเรามองจริงๆแล้วอ่ะ มันมีหลายอย่างที่เราสามารถไม่เรียกว่าบำบัดก็ได้เนอะ มันเหมือนเป็น self development หรือว่า
ใช่
self growth ที่
การเข้าใจตัวเอง
อ่าเข้าใจตัวเองมากขึ้น การเดินทางเพื่อทำขัดเกลาให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่ balance สมดุลที่สุด
เบาขึ้น
เบาที่สุด ไม่ใช่ที่สุดแต่ว่าเบามากกว่าที่ที่เคยเป็นอะไร
เบาขึ้น
ไอ้ความต่างๆที่เราพูดถึงเนี่ยแหละ มันสามารถจัดการได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Miss Happy Diet ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ แล้ววันนี้ก็คือพิเศษมาก เพราะเรามีแขกรับเชิญคือพี่แจ๊สนะคะ ไม่ได้เจอกันมานานมาก
นานมากเป็นสิบปีได้เนาะ <laughs> ตอนนั้นยังได้ไปร้องเพลงที่งาน
ใช่ น่าจะสิบ
Charity ที่น้องเมย์ทำด้วยจำได้ไหม
ใช่ ตอนนั้นเคยจัด Miss Happy Day and Friends Charity Market
ใช่
นานมาก โอเค แล้วตอนนี้พี่แจ๊สทำอะไรอยู่บ้างคะ
<laughs> ก็เอ่อเดี๋ยวสวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้พี่แจ๊สก็ทำงานบำบัด full time ก็เป็นนักบำบัดเอ่อสุขภาพองค์รวมศาสตร์ธรรมชาติค่ะ แล้วก็สอนการบำบัดด้วยค่ะ
อืม ทุกคนเห็นหน้าอาจจะคุ้นๆนะคะ เมื่อก่อนพี่แจ๊สเป็นนักร้อง
ใช่แล้วค่ะ น่าจะจำกันได้จากนาตาลีแจสกี้ค่ะ
โอ้ย
ฉันไม่รู้ที่พบเธอนั้นนั่นคือโชคดีหรือร้าย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
หน้าเหมือนเดิมเลยค่ะ
<laughs> เหมือนเดิม
แต่ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เราเจอกันพี่แจ๊สขายมีอะไรบ้างนะปลาร้า
<laughs> อ่าใช่
แล้วก็พวกเครื่องปรุงสมุนไพรต่าง
ใช่ค่ะ ทำพวกน้ำพริกเป็นเป็นแบรนด์อาหารออร์แกนิกชื่อว่า Mambo ค่ะเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยก็ทำควบคู่กับการทำจัดตลาดกับเพื่อนๆเกษตรกรเนอะตอนนั้นที่ที่เราได้เจอกันเอ่อก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ
ๆค่ะ ขายได้นะคะ
แต่ว่าช่วงเนี้ยคือเหมือนมีการเบรกมีการ pause นิดนึง แล้วก็กำลังจัดระเบียบชีวิตต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าใครสนใจเครื่องปรุงที่เป็นธรรมชาติแท้เนี่ยก็ติดต่อ Mambo ได้ค่ะ
ที่เชิญพี่แจ๊สมาวันนี้ค่ะ เพราะพี่แจ๊สทำเรื่อง
ค่ะ
holistic healing
ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพใจ energy healing อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้คำว่า
ใช่ค่ะ
healing มันกำลังเป็นแบบเริ่มเป็นเทรนด์แล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจจริงๆว่า healing คืออะไร มันคือแค่การไปฟังแบบ sound healing ตีขันหรือเปล่า
อืม
การแค่ไปนอนให้เขาทำเรกิหรือเปล่า หรือจริงๆมันคืออะไรพี่แจ๊สแบบ
ค่ะ
holistic healing ก่อนก็ได้
อ่ะโอเค คือคำว่าเอ่อ holistic คือการบำบัดที่ที่เพชรทำอะนะคะ ก็คือเป็นการใช้ approach ของ holistic healing holistic เนี่ยมันมาจากคำว่า whole ภาษาอังกฤษ
อ
เอ่อืที่แปลว่าทั้งหมดเนอะหรือว่ากลมๆทั้งหมดของเรา
ม
แปลว่าเราดูคนหรือว่าดูแลสุขภาพในลักษณะที่เราไม่ใช่แค่หนึ่งส่วนของร่างกาย
อืม
เวลาเราไปหาหมอบางทีถ้าเราเจ็บแขนเราก็อาจจะเอ๊ะต้องทายาที่แขนหรือว่าเอ็กซเรย์หรือว่าทานแบบปวดหัวทานยาแก้ปวดหัวหรือเปล่า
อืม อืม
แต่ว่าเรามองไปถึงส่วนอื่นๆที่ที่ไม่ใช่แค่ร่างกาย ก็คืออย่างเช่นมีจิตใจด้วย มีความคิด
อืม
มีจิตวิญญาณหรือโซลของเราข้างใน
อ
รวมไปถึงการใช้ชีวิตในแต่ละวัน
ืม
เพราะว่า อะไรที่เราอยู่กับมันหรือว่าใช้เวลาใช้กำลังไปกับมันอันนั้นก็เป็นตัวตนของเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูหลายๆส่วนแล้วกลับมาวิเคราะห์ว่าสุขภาพเราไม่ดีหรือว่าเป็นอันนั้นอันนี้เนี่ยมันมีสาเหตุหรือว่าต้นตอมาจากอะไร มันอาจจะมี factor ได้หลายอย่างมากๆที่ไม่ใช่แค่แค่สิ่งเดียวบางทีปวดหัวเราคิดว่าโอเคแก้ปวดใช่ไหมแต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนแล้วแล้วงานเราเป็นยังไงแล้ว
ว้าว อ๋อค่ะ
ชีวิตสภาพแวดล้อมเราเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่เคยศึกษาเรื่องแบบ Ayurvedic ของอินเดีย
อือหือ
เขาบอกว่า physical health เนี่ยก็คือการเจ็บป่วยทางร่างกาย มันเป็น manifestation หรือว่ามันเป็นผลจากการเจ็บป่วยทางใจ
ใช
เพราะฉะนั้นใจกายมันสำคัญมาก
่ สำคัญมากเพราะว่าทุกอย่างในร่างกายเราสัมพันธ์กันหมดนะคะบางทีเราอยากจะมองว่าอวัยวะนี้ระบบนี้แล้วเราดึงออกมาแบบซูมไปดูใช่ไหม
ๆอืม
แต่ถ้าระบบใดระบบหนึ่งมันไม่ทำงานระบบที่เหลือมันก็จะทำงานได้แย่ลงช้าลง
อืม
มันจะต้องสัมพันธ์ไปด้วยกันได้ดีหมดมันถึงจะทำงานกันได้ดีแล้วร่างกายมันเป็นส่วนที่ก่อนที่เราจะกระทำอะไรสักอย่างเราต้องเกิดความคิดความรู้สึกที่อยากจะทำก่อนถูกไหมเพราะฉะนั้น symptom มันก็มาจากการที่โอเคเรารู้สึกอะไรยังไงเรามีความคิดสภาพแวดล้อมเราเป็นยังไงแล้วมันถึงจะออกมาเป็น
อ่า อ๋อ
manifestation ทางกายอย่างที่น้องเมย์พูดถึง
ว้าว ก็คือจริงๆ แล้วเวลาที่เราไปหาหมอในโรงพยาบาล แล้วเขาพยายามจะหาต้นตอทางกาย แต่จะบอกว่าพี่แจ๊สที่เป็นหรือ holistic เอ่อ healer คนอื่นเนี่ยเขาจะลึกไปกว่านั้น คือหาต้นตอทางใจที่มันก่อให้เกิดเหตุทางกาย
ใช่ค่ะ
โห แล้วอย่างนี้เวลาไปหาพี่แจ๊สหนึ่ง session ก็คือนานเหมือนกันสิคะ
เอ่อ session หนึ่งจริงๆมันไม่ได้ต้องนานเลยชั่วโมงหนึ่งก็ได้สองชั่วโมงถ้าถ้า full session ของพี่จัสก็จะประมาณสองชั่วโมง
ค่ะ
แต่ว่าบางทีเขาคิดว่าปัญหาหรือสาเหตุมันเป็นสิ่งหนึ่งแล้วเราจะไปเจอสิ่งอื่นที่มันไม่ใช่สิ่งที่เขามาหาเนี่ยแหละก็เป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ใจด้วยมันอาจจะเป็น
เออ
belief หรือ mindset หรือความคิด
โอ้โหไปไกลกว่า
หรืออาจจะเป็นประสบการณ์ที่เคยเจอตอนเด็กๆไหมมันอาจจะเกิดขึ้นยี่สิบปีมาแล้วสามสิบปีมาแล้วอันนี้ก็คือแล้วแต่สถานการณ์เลยค่ะ
ค่ะ อืม จริงๆแม่อยากชวนทุกคนให้ลองเปิดใจมาดูแลตัวเองแบบองค์รวมมากขึ้นเนาะ คือไม่ได้บอกว่าแพทย์แผนปัจจุบันไม่ดีเนาะ มันก็มีเทคโนโลยีหรือการเรียนรู้อะไรต่างๆ เช่น สมมุติเรามีดบาดเราเกิดอุบัติเหตุเฉียบพลันหรืออะไรอย่างเงี้ย การแพทย์สมัยใหม่มันก็ช่วยรักษาเราได้นะโมเมนต์นั้น
ต้องการแน่นอนใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรที่เรื้อรัง หรือว่าเป็นโรคที่แบบโรคประจำตัวไปแล้ว หรืออาการไม่สบายใจไม่สบายกายที่มันไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุเดินไปชนโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากชวนให้ทุกคนมาดูแลตัวเองด้วยแบบการดูแลสุขภาพองค์รวม เพราะหลายๆครั้งอย่างที่พี่แจ๊สบอก มันไม่ใช่แค่อาการป่วยทางกาย มันมาจากใจ แต่ที่ลึกกว่าใจก็คือความเชื่อวิธีคิดอะไรต่างๆแล้วก็ประสบการณ์วัยเด็ก
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่เดี๋ยวนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า trauma
อือหือ
หรือว่าปม ซึ่งหลายๆคนพอได้ยินคำนี้จะปิดทันที เพราะจะคิดว่าชีวิตฉันดีอยู่แล้ว ฉันไม่ได้มีปม พ่อแม่เลี้ยงฉันมาดี
จริงๆสิ่งเนี้ยพี่จัสก็เจอเพราะว่าเวลาบอกคนว่าเราทำ healing เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราไม่ได้มีอะไรต้อง healing
ไม่ได้ป่วยทำไมต้องรักษาด้วย
เขาเขาจะใช่แล้วเขาก็จะบอกว่าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเราไม่ได้มีปัญหาอะไรคือทุกคนก็จะมองว่าเออมันเป็นเรื่องของกายถูกไหมคะแต่การดูแลสุขภาพของเราอ่ะถ้าเราอยากที่จะดูแลให้มันยั่งยืนจริงๆเราสามารถที่จะดูแลไปได้ก่อนที่มันจะเกิดอะไรที่เป็น physical ขึ้นมาแล้วมันก็จะมีส่วนอย่างอื่นเนี่ยที่มันทำให้ชีวิตเรามัน
อืม
flow ได้กว่านี้สุขภาพดีได้กว่านี้คือการงานดีไหมชีวิตเอ่อกับครอบครัวดีไหม relationship ดีไหมทั้งหมดเนี่ยค่ะมันก็คือสุขภาพเหมือนกัน
ค่ะ ความที่หลายๆสิ่งมันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราตลอด ไม่ว่าจะเป็นอาการทางกายหรือ environment เราจนคนคิดว่ามันเป็นความปกติ ก็เลยไม่คิดว่ามันคือความไม่ปกติ
ใช่
อย่างเช่นเนาะ ถ้าเกิดด้านกายก่อนเลย บางคนยังไม่รู้เลยว่าการปวดประจำเดือนเป็นเรื่องไม่ปกติ การนอนไม่หลับ การนอนไม่ลึก การตื่นมาแล้วก็เพลียแล้ว นอนเก้าชั่วโมงตื่นมายังเหนื่อยอยู่เลย
ค่ะ
คือมันไม่ปกติแต่เขาเป็นมานานจนเขาคิดว่ามันปกติ
ใช่ ใช่คือคนจะไปหาเอิ่มความช่วยเหลือเมื่อรู้สึกอะไรที่จับต้องได้อ่ะปวดหัวรู้แล้วปวดหัวเป็นไข้อ่ะเป็นไข้
แต่ แต่ แต่บางคนปวดประจำเดือนเขายังไม่คิดว่ามันไม่ปกติเลยนะ
แต่ว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ปกติของสังคมเนาะมันเหมือนแบบว่าทุกคน
อ่า
experience ว่ามันปวดแบบเนี้ยเนี่ยคือเรื่องปกติเราก็เลยเข้าใจว่ามันปกติแต่จริงๆร่างกายเราส่งสัญญาณก่อนที่เราจะปวดหัวก่อนที่เราจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเขาส่งสัญญาณมานานมากแล้ว
ค่ะ อืม
ในเชิงความรู้สึก
อ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ว่างที่จะรับหรือว่าเราไม่พร้อมรับหรือว่าเรายุ่งกับชีวิตการทำงานทำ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 แล้วเราไม่มีสเปซความว่างเปล่าให้ให้ได้รับรู้ความรู้สึกว่าเรารู้สึกอึดอัดนะเรารู้สึกหนักนะเรารู้สึกมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คอยส่งสัญญาณมาก่อนหน้าแต่เมื่อเมื่อไหร่ที่เราไม่ฟังสิ่งที่ร่างกายเรากำลังบอกเนี่ยเขาจะเริ่มมาเป็นอะไรที่หนักขึ้นแล้วอ๋อปวดหัวรู้แล้วอ่าโอเคปวดหัวหรือว่าเจ็บแขนอ่ะปวดตรงเนี้ยมาละเพราะเรา
ื ม ค่ะ อื ม อ๋อ แต่ถ้ายังไม่ฟังอีกก็คือกินพารากินไทลิโนเข้าไปเพื่อที่ฉันฉันจะได้ทำงานต่อเพื่อฉันจะไปออกกำลังกายได้
ใช่
เดี๋ยวมันก็จะเริ่มมาเป็นโรคที่หนักขึ้น
ใช่ มันก็จะเริ่มเป็นเป็นโรคที่ที่เรา diagnose ได้แล้วว่ามันคือเอาโรคนี้โรคนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แม้ว่า keyword ที่เมื่อกี้พี่แจ๊สพูดก็คือคำว่า space หรือความว่าง คนสมัยนี้ไม่ค่อยมีความว่างที่จะอยู่กับตัวเอง หลายคนกลัวความว่าง
กลัว
อาจจะด้วยแบบ belief ในสังคมหรือเปล่าว่าความว่างคือความไม่ productive
อ่าอันนี้ก็เกี่ยวเนื่องเพราะว่าเราสังคมจะถูกปลูกฝังมาเสมอว่าเอ่อการทำงานคือ productive ถ้าเรา rest เมื่อไหร่
รู้สึกผิดแล้ววันนะ
คือรู้สึกผิด
รู้สึกสามีดิฉันเป็นนะคะวันอาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดตารางไม่เต็มจะรู้สึกแบบวันนี้ใช้เวลาไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมันคือวันหยุด
หลาย <laughs> ไม่มี อ่าฮะ
<laughs> วันหยุด
ใช่แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่อง
ค่ะ
productive อย่างเดียว มันจะกลับไปถึงเรื่องของ self worth ด้วยว่าถ้าเราไม่ทำอะไรอ่ะคุณค่าของเรามันไม่มี
อ๋อ
อืมมันก็มันมันเกี่ยวพันกันเป็นอีลุงตุงนางบางทีก็หลายเรื่องเหมือนกันที่จะต้องดู
ฮ่า อืมแต่
เวลา healing ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอ่ะไอ้ความว่างเนี่ยไม่มีหนึ่งหนึ่งเหตุผลก็จะเป็นของเรื่องความ productive อีกหนึ่งเหตุผลก็คือมันมีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะมากเดี๋ยวนี้กลับบ้านตัวเองยังเป็นเลยถ้าเกิดไม่มีสติทำอะไรไถ ไอ จี กะจะไถแค่แบบห้านาทีเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วผ่านแบบครึ่งชั่วโมงเฉยเลยหรือไม่ก็อ่ะดู Netflix ดูซีรีส์แบบไม่งั้นก็ต้องออกไปเจอเพื่อนไม่งั้นก็ต้องออกไปดูหนังต้องออกไปกินเหล้าคืออยู่กับตัวเองไม่ได้อะคนสมัยเนี้ยอยู่กับตัวเองยาก
ใช่ คือส่วนหนึ่งเราจะบอกว่าเราเป็นคนทำให้เกิด habit แบบนั้นก็ใช่ แต่อีกส่วนหนึ่งพี่จัสว่าเราก็ต้องยอมรับด้วยว่าสังคมเราไม่ได้สร้างขึ้นมาหรือดีไซน์ขึ้นมาให้เราอ่ะมีสุขภาพที่
ค่ะ ดี
ที่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นอ่ะก็ไม่ได้อยากให้ใครฟังแล้วรู้สึกโทษตัวเองว่าเออ
<laughs> อื ม
นั่งอยู่กับบ้านก็ยังชอบไถ คือบางทีเราอาจจะถึงจุดที่มันมันเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นไม่ได้อะเราก็ต้องมองอย่างมีเมตตาด้วยว่าถ้าสังคมสร้างมาให้เราหาสิ่งที่ดีให้ตัวเองได้ยาก ไปเจอกับธรรมชาติได้ยาก ไปเจอกับยาสมุนไพรที่มันเป็นแบบธรรมชาติได้ยาก หรือ alternative healing อื่นๆได้ยากอะเขาก็อาจจะไม่ได้รู้ว่ามันมีอะไรที่เขาทำให้ตัวเองได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ ใช่ เมื่อกี้ก็เจออีกหนึ่ง keyword แล้วเขาบอกต้องมีเมตตาอันเนี้ยเป็นประสบการณ์ของเมย์เองเลยว่าก่อนที่จะใจดีคนอื่นเมื่อก่อนก็รู้สึกว่าตัวเองใจดีคนอื่นนะแต่คนสุดท้ายที่เรามักจะลืมใจดีด้วยก็คือตัวเองสมัยก่อนมันก็จะเป็นแบบเป็น perfectionist เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเคยอ่านมาว่าแบบจริงๆความเป็น perfectionist เนี่ยคือความค่อนข้างใจร้ายกับตัวเองไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองได้พักไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองมีความผิดพลาดบ้างแต่อาจจะโดนสอนมาแบบนี้ด้วยมั้งว่าเวลาประสบความสำเร็จเราไม่ควรจะเสียเวลา
อืม
celebrate เราต้องหาข้อผิดพลาดเพื่อที่เราจะได้พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นแล้วแบบทำไมฉันต้องเป็นขนาดนี้
ใช่ คือเนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่เรา
ค่ะ
healing อ่ะ holistic healing อ่ะ ถ้าเรามองจริงๆแล้วอ่ะ มันมีหลายอย่างที่เราสามารถ ไม่เรียกว่าบำบัดก็ได้เนอะ มันเหมือนเป็น self development หรือว่า
ใช่การเข้าใจตัวเอง
self growth ที่ อ่าเข้าใจตัวเองมากขึ้น healing มันก็คือการเดินทางเข้าสู่ภายใน การเดินทางเพื่อทำขัดเกลาให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่บาลานซ์สมดุลที่สุด
เบาขึ้น
เบาที่สุด ไม่ใช่ที่สุดแต่ว่าเบามากกว่าที่ที่เคยเป็นอะไรไอ้ความต่างๆที่เราพูดถึงเนี่ยแหละมันสามารถจัดการได้แล้วมันเราไม่จำเป็นเราไม่ได้เกิดมาแล้วเป็นแบบนั้นเลยแต่เราเกิดมาแล้วเจอกับสถานการณ์หลายๆอย่างทำให้เราเป็นหรือสิ่งที่ปลูกฝังเราอย่างที่น้องเมย์บอก
เบาขึ้น <laughs> อืม อืม ไม่ว่าจะเป็นคำสอนของคุณพ่อคุณแม่ของครูบาอาจารย์ที่โรงเรียนซึ่งเขาก็ทำด้วยความหวังดีต่อเราแหละนะหรือเขาก็อาจจะโดนสอนมาแบบนั้น
ใช่ ใช
แต่บางทีเราก็ต้องมีเวลามีความว่างกลับมาคิดกับตัวเองนิดนึงว่าสิ่งนี้มันทำให้ชีวิตฉันดีจริงๆไหม
่ ใช่แล้วก็บางทีเราคิดว่าเนี่ยเราเป็นคนแบบนี้เราก็จะ
อ่า
attach อยู่กับยึดติดอยู่กับตัวตนแบบนี้แต่เราเป็นอะไรที่เราอยากเป็นก็ได้เลยในความเป็นจริงแล้วอะนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งในเรื่องของ
ตัวตนแบบนั้น อืม
healing อะจัสก็จะบอกทุกคนเสมอว่าเราไม่ใช่คนไข้นะ
อ
เราจะไม่เรียกืเราว่าเป็นคนป่วยผู้ป่วยหรือว่าเรา
ม
เป็นโรคนี้หรือว่าไปตอกย้ำความเจ็บปวดหรือความทุกข์ของตัวเองอะเราแค่มองว่าเราเป็นเหมือนนักเรียนที่มาเรียนรู้บทเรียนต่างๆในชีวิตแล้วเราก็ค่อยๆกระเทาะไปทีละเปราะกะทีทีละเปราะอะไรแบบเนี้ยอืม
อืม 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 ซึ่งทุกคนเกิดมาก็มีบทเรียนให้ได้เรียนรู้กันทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วแม้ว่าถ้าเกิดเราแค่เปลี่ยนมุมมองเราได้นิดเดียวว่าเราแค่เป็นนักเรียนของชีวิตมันก็เบาลงแล้วนะแทนที่เราจะเป็น
มันเบาลง
victim หรือว่าเป็นแบบเหยื่อของการกระทำของแต่ละเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วกลายเป็นว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปเอาภาระมาใส่ตัวเองว่าฉันจะต้องตัดสินใจอันนี้ให้ได้จะต้องจัดการเรื่องราวอันนี้ให้ได้จะต้องแค่ว่าโอเคชีวิตมันมาแบบเนี้ยแล้วเราจะจัดการกับมันยังไงถ้าเราทำอะไรไม่ได้มีสิ่งที่นอกเหนือการควบคุมของเราเราก็โอเคมันเรา
อืม
control ตรงนั้นไม่ได้เรา control ได้แค่ว่า reaction เรากับสถานการณ์ตรงนั้นจะเป็นยังไงอันเนี้ยเราก็ไม่ได้แบกแล้วเมื่อเราแบกหรือบางทีเราเอามาเราก็ใส่กลับเข้าไป
อืม
มันก็จะเป็นเกิดเกิดเป็นสิ่งที่เราสามารถต้องมา heal อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โห แต่สิ่งพวกเนี้ยค่ะ มันเข้าใจได้ง่ายในเลเวลของความคิด แต่จะให้กระทำจริงๆอะพี่แจ๊ส มันมีเทคนิคหรือว่ามันมีต้องทำยังไงคะ
ต้องบอกว่าเรื่องพวกนี้ที่เราคุยกันบางทีมันมีหลาย layer เนอะ
ค่ะ
บางทีเราเข้าใจในระดับหนึ่งแต่เมื่อเราค่อยๆค้นค่อยๆขุดเนี่ยเดี๋ยวมันจะพาไปหา
ค่ะ
layer อื่นๆอย่างแรก step แรกที่ต้องเข้าใจคือเราไม่ใช่แค่กาย
อืม
แล้วเราไม่ใช่แค่ความคิดแต่เราคือจิตใจจิตวิญญาณเราจะต้องเข้าใจลึกซึ้งไปจนถึงแก่นมันถึงจะรับรู้ได้
อืม
ตอนนี้คนเราใช้ความคิดเยอะในการใช้ชีวิตใช่ไหมคะถ้าเราอยากจะหลีกหนีการใช้ใช้ความคิดเนี่ยเราต้องกลับมาทำอะไรกับเครื่องมือร่างกายของเราอย่างเช่นอย่างเช่นอ่ะออกไปเต้นออกไปใช้กิจกรรมที่เย็บผ้าทำอะไรก็ได้ที่ทำด้วยมือแล้วเราไม่ต้องคิดมันจะทำให้เรากลับมา
อืม ร่างกาย อื ม
connect กับ body ของเราได้มากขึ้นแล้วเมื่อ connect กับ body เราจะเริ่มได้ยินว่าเรารู้สึกอะไรแต่เมื่อเราลอยๆอยู่แล้วเราไม่ได้อยู่บนตัวเราจะอยู่ในเรียกว่าพลังงานความคิดที่มันไม่ได้อยู่ในตัวเอง
อืม อืม ค่ะ
อืมเหมือนความฝันความคิดอะเรามองไม่เห็นใช่ไหมคะแต่ถ้าอยากรู้สึกความรู้สึกตัวเองเราต้องกลับเข้ามาที่ตัว
อ่า
กลับมาอยู่กับสัมผัสมือเหมือนเวลาบางทีเรียนโยคะเขาก็อาจจะมีให้สัมผัสมือสัมผัส
อืม อื ม ๆ ๆ ๆ
รู้สึกถึงหัวเข่ารู้สึกถึงขารู้สึกถึงส่วนต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื
อันนี้ก็ช่วยได้
ม โอ้ยมันน่าสนใจมากเลยอ่ะ เพราะว่าที่เมื่อกี้คุยกันว่าคนใช้ชีวิตในหัวเยอะอ่ะ ซึ่งเล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วใน episode ที่แล้วแหละว่าเกี่ยวกับเรื่องแบบ unconditional love หรือความรักที่สัมผัสได้หลังจากเปลี่ยนจากการใช้หัวใช้ชีวิตมาเปลี่ยนเป็นการใช้ใจอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆอะแต่ว่าทุกคนมันก็จะมี
ค่ะ
journey ของตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนตัวเมย์ทำงานกับร่างกายมาสักพักแล้ว
ค่ะ
จริงๆอ่ะพอไปเรียนเรื่อง somatic therapy อะไรเงี้ย มันเหมือนกับสิ่งที่ที่เขาสอนตอนไปวิปัสสนาเลยอะ คือการมี awareness กับ
อืม
body sensation ความรู้สึกทางกาย
อืม
ซึ่งมันจะรู้สึกได้เมื่อเรานิ่ง
อืม
ไม่ต้องนิ่งถึงขั้นแบบต้องนั่งสมาธิด้วยนะคะแค่เราเปิดรับอะ
อืม อ่ะ
แค่บอกตัวเองว่าเดี๋ยวฉันจะรู้สึกกายมากขึ้นอะ มันก็รู้สึกแล้วอะ แบบคนขับรถตัดหน้า ก็รู้สึกร่างกาย tense ขึ้นมา แล้วว่าฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อ่า
แล้วมันจะเร็วขึ้นในการจับความรู้สึกร่างกายตัวเอง
ใช่ คือหลักๆเลยมันคือ awareness อย่างแรกเราจะต้องตัดสินใจก่อนว่าเรามี intention ว่าเราอยากที่จะเปิดการรับรู้
ค่ะ
ในตัวเอง
อืม
เอ่อเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะบางทีมันมันไม่ได้มันไม่สามารถพาไปหาจุดนั้นได้
ตั้งใจ อืม
ตั้งใจก่อนแล้วเปิดรับแล้วก็คอยสังเกตในแต่ละสถานการณ์ว่าเราไม่ว่าเราเจออะไรอ่ะโอเคในตัวเราเรารู้สึกยังไงเราไม่ต้องหนีมันเมื่อยิ่งหนีมันก็ยิ่งเหมือนคนที่หนีแล้วไปคิดอยู่ตรงอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปอยู่กับอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงหรือไปอยู่กับอดีตแต่เราจะต้องกลับมาอยู่ปัจจุบันกลับมาอยู่ในร่างกายของเราให้ได้
อืม อ่า ค่ะ เพราะถ้าหนีมันก็จะกลายเป็นปม <laughs> หรือเปล่า
ใช่
คืนเนี้ยสังเกตตัวเองได้แล้ว เราก็ถามพี่แจ๊สดีกว่ามันใช่หรือเปล่าว่าสมัยเนี้ยค่ะ รู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้น หลังจาก สามสี่ ปีมาเนี้ย หลังจากที่เรารู้จักสังเกตร่างกายยอมรับทุกอารมณ์ความรู้สึก รู้สึกหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีคำว่าปมในชีวิตเท่าไหร่ เพราะเรา process ได้นะตอนนั้น
อ่า
แต่คิดกลับไปสมัยไม่ต้องเด็กเลยนะ สมัยแค่แบบ หกเจ็ด ปีที่แล้ว เวลามีเรื่องเครียดเศร้าทุกข์ร้อนใจเนี่ย เมย์ณตอนนั้นนะคิดว่าตัวเองดูแลตัวเองได้ดีมากแล้ว โดยการไปว่ายน้ำไปสปาไปออกกำลังกาย แต่มองกลับไปอะสิ่งที่ตอนนั้นทำคือการหนี
อืม
คือการไม่อยู่กับร่างกายไม่อยู่กับอารมณ์เราเลย
อืม
เราหนีไปทำอย่างอื่นเป็น distraction
อืม
แล้วพอมองกลับไปอะมันคือคือปมตอนนั้นอะที่มันแบบ
อืม
ทับถมลงไปเรื่อยๆ เป็นความหนักที่มันกลายไปอยู่ในกายเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าเราดูแลตัวเองได้ดีมากแล้วนะ แล้วเราก็จะมีเหตุผลต่างๆนานามาบอกตัวเองว่าเราไม่ควรจะรู้สึกเครียด
อืม
ไม่ควรจะรู้สึกเศร้า เพราะชีวิตเราก็ดีกว่าคนอื่นมากแล้ว
อืม
ซึ่งมาถึงตอนนี้รู้ตัวว่าทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในสถานะฐานะบ้านเมืองเป็นยังไง
อะไร
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกทั้งนั้น
ใช่ใช่ค่ะอันเนี้ยคือ
ไม่จำเป็นจะต้องมา justify ว่าทำไมอยู่ไม่ควรรู้สึกแบ่บนี้
ใช ใช่แล้วอันเนี้ยมันก็เกี่ยวเนื่องกับความมีเมตตาแล้วก็ความรักให้ตัวเองเพราะว่าเราจะไปบอกว่าโอเคเรา privilege กว่าคนอื่นแต่เราไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกเสียใจเท่าเขาหรอไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกเสียใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก็เนี่ยเราคือเรานะแต่เขาก็มีสิทธิ์ในในมุมของเขาเหมือนกันอันเนี้ยคือก็คือการดูแลตัวเองแบบ
อืม
loving แบบ unconditional love
เพิ่งเข้าใจคำนี้ทำ Miss Happy Diet มาสิบปีอะ
อืม <chuckles>
เจ็ดปีที่แล้วคือพยายามดูแลตัวเองอย่างดีแล้วนะ คิดว่าใจดีกับตัวเองแล้ว แต่มองกลับไปอะรู้เลยว่าการพยายามไปออกกำลังกายในวันที่เราเหนื่อย หรือการที่แบบต้องกินคลีนมากๆในวันที่เราเหนื่อยมากๆ เราไม่ได้อยากกิน มันไม่ใช่การใจดีกับตัวเองอะ
ใช
มัน่คือการใจร้ายกับตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของ balance
ตอนเนี้ย
มันมันคือธรรมชาติของชีวิตเลยอะ
อยู่ อุ้ย อยู่อยู่ในหลังทุกกล่องเลยพี่แจ๊ส ไหนว่า Secret of Life is Balance ถ้าเกิดทุกคนไปตามหาบนกล่อง
จริงเหรอ
Plantogenic อะ
อ่า
กล่องนี้ไม่มีแต่ว่าจริงๆเขียนไว้ในหลายกล่องเลย เพราะรู้สึกว่ามันคือคีย์ของการใช้ชีวิต
ใช่ มันคือการเดินทางสายกลาง คือไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะใช่แหละ เราอยากจะทานออร์แกนิกพี่จัสก็เป็นแนวนั้นเนาะ strict กับมันมาก แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้อง strict แบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวันตลอดเวลา อันเนี้ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมีความสุข
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องรู้ว่ามุมไหนเราผ่อนมุมไหนที่เราโอเคไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละคือ
อืม ค่ะ
คือทุกส่วนพวกนี้มันคือการ healing หมดเลย แล้วบางทีคนไม่ได้เข้าใจว่ามันเป็นการเดินทางแล้วมันก็อาจจะใช้เวลานาน
ค่ะ
แต่เราก็สามารถ healing หรือว่าดูแลทีละส่วนค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทีละเรื่องทีละเรื่องไปอย่างเงี้ยค่ะได้
อืม อยากชวนทุกคนมาลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆ มันน่าสนใจสนุกมาก แล้วผลที่ได้มันคือแบบคุ้มค่าต่อชีวิตมาก เพราะเราจะใช้ชีวิตในทุกๆวันตื่นมาด้วยความรู้สึกที่เบา
ใช่ค่ะ
เบาแบบที่ไม่ไม่รู้ว่ามันเบาได้แบบนี้ด้วยเหรอ เพราะเราก็ไม่เคยเบามาอะไรเงี้ย เราต้องแบกอะไรมาเยอะแยะมากมาย
อืม
ต้องแบกประสบการณ์
ใช่ค่ะ
ต้องแบกความเชื่อ คำสั่งสอน expectation ซึ่งมันไม่มีความจำเป็น
จากจากคนรอบข้างเยอะแยะเลยนะ ไม่ใช่คนเดียวด้วยจากทั้งเราจากทั้งครอบครัวจากสังคม
ใช่ จากสังคม
จากโรงเรียน จากที่บ้านเยอะแยะมากมาย
เออ ไม่รู้จะเริ่มยังไงก็ไปหาพี่แจ๊สได้
มาได้ค่ะ
<laughs> มีคิวหรือเปล่า
มาได้ค่ะ มีคิวค่ะ มา มาได้ตลอดเลย แต่ว่าถ้าเอาง่ายๆ
ค่ะ
เราอาจจะลองเริ่มต้นก่อนว่า โอเค เราอยากจะ intention ของเราคืออะไร ลองวิเคราะห์ดูซิว่ามีส่วนอื่นในชีวิตของเราที่สามารถดีกว่านี้ได้ไหม อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ เฮ้ย รู้สึกงานหนัก งานไม่ flow หรือเรื่องที่บ้าน สิ่งแวดล้อมที่บ้านเป็นยังไง เพื่อนเป็นยังไง มีความสัมพันธ์ที่ดีไหม
อืม
อาจจะลองเลือกมาสักหนึ่ง topic ลองเลือกมาสักอันว่า โอเค เราอยากจะ improve ด้านเนี้ยค่ะ แล้วค่อยๆหาว่าต้นตอของปัญหาของอันนั้นอ่ะ มันมาจากไหนยังไง แค่นี้แหละ ก็ค่อยๆเริ่มทำแล้วเปลี่ยน mindset ใช่
แต่เป็น disclaimer ทุกคนมันจะเจอความเหนื่อยความยากลำบากใน journey นิดนึง แต่มันคุ้มมาก
มัน มันจะมี มันจะมี
มันจะมีน้ำตา
มันจะมี เดี๋ยวถึงเวลาที่มันจะต้องเป็นช่วงที่เข้าไปเจอกับปมหรือว่าอะไรที่มันหนักๆหน่อยเนี่ย มันก็จะต้องเจอค่ะ แต่เชื่อเถอะว่าถ้าออกมาจากตรงนั้นได้แล้วอ่ะ
<laughs> ชีวิตดีมาก
ชีวิตจะโล่งอิสระมากและดีมากจริงๆ
ใช่ แล้วอยากให้ทุกคนไม่ต้องกลัวคำว่าปมหรือ
อืม
trauma เนาะ คำว่าปมหรือ trauma ไม่จำเป็นต้องแบบฉันโดนทำร้ายร่างกายตอนเด็ก มันไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่
มันอาจจะเป็นแบบความหนักทางด้านความกดดัน ด้านความคิด
ถ้าเราจะไม่ใช้คำว่าปมกับ trauma ก็ได้ เพียงแต่ว่าบางทีก็อธิบายง่ายดี แต่ก็อีกมุมนึงเนี่ยเราอยากให้ทุกคนไม่จำเป็นจะต้องมี negative attachment กับมัน ไม่ต้องมีความรู้สึกที่ไม่ดีกับคำเหล่านี้
อืม
เพราะจริงๆแล้วอะคำมันไม่ได้มีปัญหานะ
อืม
มันอยู่ที่อารมณ์ของเราที่ให้ไปกับคำเหล่านี้
<laughs> ค่ะ
ถ้าเราทำให้ทุกอย่างมันเป็น
อืม
neutral เป็นแบบไม่มีบวกไม่มีลบอะค่ะ เราจะทำงานกับมันได้ง่ายขึ้นแล้วเราจะกล้าเอามันมาดูมากขึ้นว่ามันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ
เออจริง ค่ะ อื
มันก็อ๋อความขี้เกียจเหรอ
ม
อ่ะเอามาดูซิ
อาๆ
แต่จริงๆมันไม่มีใครหรอกที่ขี้เกียจตลอดเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใครที่ไม่มี motivation ในการทำงานไม่รู้ว่า
ทุกวันทั้งวันไม่มี
เออ
มันมีแค่ว่าโมเมนต์ที่ขี้เกียจ ความรู้สึกที่ขี้เกียจที่บางทีขึ้นมาอาจจะขึ้นมา ห้า นาที ขึ้นมา สอง ชั่วโมงในวันนี้ แต่ถามว่าทั้งชีวิต สามสิบ กว่าปีที่เราผ่านมา เราขี้เกียจ
ไม
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอไม่นะสามสิบ
่ อ่า
ปีเราขี้เกียจทุกวันทั้งวันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ อืม
อืม
เวลาเราทำงานพวกเนี้ยสมมุติว่าปัญหาเราคือความขี้เกียจอะทำงานไปเรื่อยอาจจะรู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนขี้เกียจ
ค่ะ ใช
เราอาจจะใช้ชีวิตแบบที่เราไม่ได้
่ อยากใช้
อยากใช้ไม่ใช่งานที่เราอยากทำหรือเปล่า
ใช่ มันคือโซลของเราอาจจะบอกว่าฉันไม่อยากทำสิ่งเนี้ย ฉันก็จะ protest แล้วก็ไม่ทำ
แม่เคยอ่านนะว่าทุกจิตวิญญาณอะเกิดมาด้วยมีความพิเศษของตัวเองแล้ว
ค่ะ
universe หรืออะไรก็ได้ที่เราอยากจะเรียกประสบการณ์ชีวิตถ้าเกิดเราไม่ได้แบบไปในทางที่เราควรจะไปอะเขาจะส่ง challenge หรือส่งปัญหามาตบตบตบเราให้เราแบบเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะกลับไปทางที่เราควรจะเป็นอะ
ทิศมันก็จะมาได้เสมอ ใช
แต่ยิ่งเราขัดขืนหรือเราไม่ฟังเท่าไหร่เราก็ยิ่งเจอกับปัญหามากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นจริงๆชีวิตอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะถ้าเราเจอว่าเราเกิดมาทำอะไรอะ
่ จริงๆชีวิตมันจะง่ายขึ้นถ้าเราแบบว่าปล่อย
ถ้าเราเลิกฝืนมัน
control แล้วก็ flow ไปกับมัน ถ้าเรื่องที่ไม่ดีเราก็ไม่ได้มองว่าไม่ดี
ค่ะ
เรามองว่าอ้าโอเค มันอาจจะเป็น
มันมาตบตบเรา
บทเรียนอะไรบางอย่าง ลองดูซิว่าเราทำอันเนี้ยแล้วเราได้บทเรียนอะไร
ค่ะ
แล้วเมื่อเราเรียนรู้แล้วอะค่ะ มันก็ผ่านไปแล้ว แต่ถ้าเราเป็นบทเรียนเดิมแล้วเรายังไม่เรียนรู้อะ มันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ
มันจะมาอีก
<laughs> มันก็จะเป็น repeat cycle
แต่หมายว่าจริง
อืม
สองปีที่แล้วอะโทรศัพท์เมย์หน้าจอสกรีนอะเป็น
อ่าฮะ
keyword ของปีนั้นเลยนะเป็น surrender
อ่า surrender
เราจะยอม surrender กับชีวิตเพราะเมื่อก่อนรู้สึกทำไมฉันต้องใช้ความพยายามกับชีวิตเยอะจังวะแล้วก็ยอม surrender แล้วก็แค่คิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะมันมีเหตุผลของมัน
อืม
แล้วทุกคนก็มีไทม์ไลน์ของตัวเอง
ถูกค่ะ
จะรีบไปไหนทำไม
ถูก ไม่ต้องรีบ
หลังจากนั้นแบบว่ามันดีมากชีวิตเบาลงแล้ว shift ต่างๆมันก็ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบการที่เราปล่อยไปอะ
แล้ว
productivity หรือการงานเราไม่ได้ downhill เลยนะมันกลับแบบดีขึ้น
ดีขึ้นใช่
แบบไม่เหนื่อยเท่าเดิม
ใช่ มันเหมือนพอเรา
อืม
let go มันจะพาไปหา goal ของเราได้ได้ง่ายขึ้น แต่เมื่อเราตะบี้ตะบันตะบี้ตะบันโดยที่ไม่ได้ฟังหัวใจของเรา หรือโฟฟังโซของเราอะเราอาจจะไม่ได้ไปในที่ที่ถูกต้องหรือว่าเหมาะสมสำหรับเราก็ได้
อืม
อืม
ต้องใจเย็นๆใช้ความกล้านิดนึงเพราะสังคมเรามันชอบแบบพยายาม shape ทุกคนให้ออกมาเป็นคนแบบเดียวกันนะเนาะแล้วหลายคนมันก็แน่นอนมนุษย์มันไม่ได้เป็นคนแบบเดียวกันอยู่แล้วอะ
คือมันก็มีส่วนที่เหมือนแต่ว่าในในการเดินทางของแต่ละคนอ่ะมีความ unique ของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็จะต้องฟังเวลานี้เหมาะสมที่จะทำอันนี้หรือว่าไม่เหมาะสมแล้วถ้าบางทีเราทำงานไปมันไม่มาหาเราอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่เวลาของเรา
ค่ะ อืม
หรือเราอาจจะมีสิ่งอื่นๆที่จะต้องเรียนรู้ที่จะต้องเข้าใจก่อนที่จะได้รับสิ่งที่เราอยากได้รับ
อืม
เพราะบางทีเราได้รับถ้าเราได้รับสิ่งที่เราอยากได้รับเนี่ยแต่เราไม่พร้อมที่จะดูแล take care มันอ่ะ
อื ม
เราก็อาจจะเสียมันไป
มองพี่แจ๊สเป็นเพื่อนคนหนึ่งได้ไหมแบบใครต้องการเพื่อนคู่คิด
มันเป็นเรื่องเดียวกัน ใช่มาหาได้ใช่แล้วค่ะ
ไม่ไม่ต้องกลัวนะเขาว่า
อืม
healer หรือว่า therapist หรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัว
มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าเรากำลังตั้งใจที่จะไป ในลักษณะไหนเวลาเราเลือกเนาะเพราะว่า
อ๋อ อันนี้เราคุยกันก่อนหน้านี้ด้วยว่ามันก็เป็นเรื่องของอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันความโชคดีโชคร้ายว่าเราจะเจอคุณหมอแบบไหน therapist แบบไหน นักจิตวิทยาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างที่เราไปหาหรือทุกคนที่เราไปหาถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาเป็น
ค่ะ ใช่
professional แล้วอะเราต้องมีสตินิดนึงในการเสพหรือการเชื่อเราต้องคอยมา
ใช่
reflect กับตัวเองว่าสิ่งที่ฉันได้รับอยู่ไม่ว่าจะเป็นยาอาหารคำแนะนำเราเรารู้สึกดีไหม
ใช่ คอร์สใดๆอืมใช
มันค่วรจะรู้สึกดีขึ้นเรารู้สึกควรจะรู้สึกเบาลงร่างกายควรจะดีขึ้น
ใช่
ถึงแม้หมอบอกมาแล้วเรารู้สึกว่าทำไปแล้วมันไม่ได้ดีแนวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณก็ได้
คือท้ายที่สุดแล้วกลับมาฟังเสียงของตัวเองเนอะซึ่งอย่างที่พูดไปถ้าเรามีเวลาว่างเปล่ามีเวลาให้ตัวเองคิดอะค่ะเราได้ยินอยู่แล้วเพราะว่าร่างกายเราพูดกับเราเสมอแล้วเราจะไปเจอใครเราไม่ได้บอกว่า
อืม
therapist คนนั้นหรือคนนี้ไม่ดีเพียงแต่ว่าความตั้งใจของเราคืออะไรมันขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าเราเราต้องการอะไรแล้วเราอยากจะไปเจออะไร
อืม
อืมแล้วก็กลับมา weight กับตัวเองว่ามันใช่ไหมหาที่สงบสงบแบบห้านาทีสิบนาทีต่อวันหนึ่งก็ได้เมื่อ
ค่ะ
connect กับตัวเองมากขึ้นอ่ะเราจะมีวิธีในการตัดสินใจอะไรได้ง่ายมากขึ้นอือฮึ
ถ้าเกิดการนั่งเงียบๆไม่ใช่แนวอาจจะแบบวาดรูปก็ได้เขียน journal ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะอืม
ทำ บางทีมันก็ตั้งใจจะเปิดมาเขียน journal นะคะ
อืม
แต่อยู่มันก็มีความโกรธออกมาจากไหนไม่รู้เขียนไม่เป็นคำเลยกลายเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะ
อ่า อ่าก็ไม่ได้อยากเขียนอ่า
ใช่แล้วมันก็ lead ให้เราแบบย้อนกลับไปถึงช่วงเวลานี้เราก็แบบได้ process ของเราเฉยเลยจะบอกว่าร่างกายเรามัน
อืม
amazing มากทุกคน
มากมาก powerful มาก
แบบเออยิ่งแบบรักรักร่างกายเราให้เยอะๆเขาเก่งมาก
ใช่ค่ะ
จิตใจด้วยนะเข้มแข็งกว่าที่เราคิด
ใช่ คือ healing เนี่ยนะคะ ร่างกายของเราถูกดีไซน์มาให้ heal ตัวเองได้อยู่แล้ว อันนี้คือ
อืม
basis ของมัน เราไม่ใช่ไปต้องการไปหา healer เพื่อให้เขามา heal ซะทีเดียวนะพี่จัสก็จะบอกลูกค้าหรือว่านักเรียนที่มาเรียนเหมือนกันว่า เราเป็นคนที่คอย guide หรือคอย facilitate ให้เขาอะได้
อืม
heal ตัวเอง แล้วก็ได้ wisdom อะไรบางอย่างกลับไปเพื่อกลับไปดูแลตัวเองที่บ้านด้วย ไม่ใช่แค่โอเคมา
อืม
therapy แล้วก็จบกันอ่ะสองชั่วโมงแล้ว
อื
bye bye นะอันเนี้ยไม่ใช่
ม
well ไม่ใช่การ healing แบบที่เราทำอะเพราะ healing คือการมันคือ journey แล้วทั้งชีวิตเราก็จะยังต้องค
จริง
่ อยๆทำความรู้จักกับตัวเองไปเนี่ยแหละมันคือการต้องไป work กับตัวเองมากๆเลยใช่มันอยู่ที่อยู่ที่เรา
ค่ะ ดีจังเลยวันนี้ก็แบบรู้สึกได้อะไรเยอะมากๆเราเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ก็น่าจะได้เยอะเช่นกัน
ค่ะ หวังว่าค่ะ
ให้พี่แจ๊สฝากดีกว่าถ้าเกิดว่าคนอยากไปหาพี่แจ๊สไปหาได้ที่ไหนบ้างคะหรือติดตามได้ทางไหนบ้าง
โอเคค่ะ ก็ติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ Instagram Facebook แล้วก็มี YouTube เอ่อ Jazz Ashworth ค่ะ เป็นชื่อของ Jazz เลย แล้วก็ถ้าอยากจะมาปรึกษาก็ได้ แล้วก็เขียนมาหาได้เลย เป็นต้องต้อง book แล้ว book แล้วเราก็จะได้คุยกัน แล้วก็ค่อยนัดมา
อืม แล้วก็มีสตูดิโออยู่ที่แถวทองหล่อเนาะทำ sound healing ทำหลายหลายวิธีได้เลยใช่ไหมคะ
เป็นสตูดิโอใช่ค่ะอยู่แถวทองหล่อ ใช่ ก็จะใช้ จัสก็จะใช้ศาสตร์หลาย ๆ แบบเนาะ แต่ว่าในใน approach อะก็จะเป็นการดูแลแบบ holistic healing เพราะแต่ละคน journey ไม่เหมือนกัน สิ่งที่เขาต้องการไม่เหมือนกัน แต่ก็เราก็จะใช้ tools ในการ
อืม
อ่ะ sound healing หรือว่า energy healing เพื่อช่วยขับ สิ่งที่มันอยู่ลึกๆเนี่ยให้มันกระตุ้นให้มันออกมาและให้เราได้คลายปมอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะเป็นการช่วยได้อือฮึ
อืม ดีมากเลยค่ะ แล้วจริงๆ แค่นั่งฟังเสียงก็รู้สึกแบบ soothing สงบมากเลยชอบฟังเสียงพี่แจ๊ส
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แจ๊สมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณน้องเมย์ที่ชวนมาคุยค่ะสนุกมากเลย
ใช่ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ หลายๆ คนเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าชอบ episode นี้หรือว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ ใครที่เกียจดูใน YouTube แล้วก็มีเอ่อเป็นพอดแคสต์ใน Spotify หรือว่า Apple Podcast ด้วย โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>